อะไรเอาแล้วแล้วแล้วเอาเอามาขึ้นมาขึ้นมา
Go.
จะกลับละขี่คอ
Go.
อ่าคืออ่าซิอ่าจะกลับโรงแรมแล้วค่ะมิลิอองร้องขี่คอแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ข้างหลังนี้ค่ะ เห็นเป้าโรงแรมอยู่ตรงนี้กำลังจะเดินกลับโมเวนพีคอันนี้นี่
Baby.
ปี๊บปี๊บอันนี้ตรงแถวไหนก็ไม่รู้นะ
Chicken.
ย่าไป <laughs> ไม่ได้เอารถเข็นมาก็ลำบากอีกแล้วค่ะ ของเยอะมาก วิ่งปิ้งปิ้งปิ้งอองขี่คอม้านะอองชอบขี่คอม้าเหรอครับ เอออ่ะเร็วเร็วเร็วเพียนเดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะคะค่อยเจอกันไปค่ะ
Oh.